ก็คือต้องการให้ทุกอย่างเป็นสีเขียวใช่ไหมก็แค่ปรับทุกอันให้เป็นสีเขียวก็จบกันแล้วนะครับทีนี้ก็สามารถสั่งเปิดใช้งานกันได้แล้วง่ายดีแฮะ <laughs> แล้วก็เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับมันคือตัวเครื่อง Neural Vaccinator อ่านยากจังเลย <laughs> เจ้าเครื่องนี้นะครับมันคือเครื่องที่ หายไปนะซังคอเดจิวะวัตชิวะซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included Spaced Out ใน part ที่ 31 กันแล้วนะครับมาใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันดิบพวกนี้ให้กลายเป็นปิโตรเลียมกันให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในดาวที่ 4 กันนะอันนี้ก็ขอย้อนกลับมาเรียกว่าเป็นดาวที่ 4 กันละกันนะครับด้วยความที่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราเจอดาวดวงหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นระดับต่อมากันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถสลับตำแหน่งของตัวคีย์ลัดของเจ้าตัวดวงดาวกันได้นะครับก็เลยไหนๆก็ไหนๆละขอเรียกว่าเป็นดาวที่ 4 ไปเลยกันละกันนะครับหวังว่าจะไม่มึนกันละเนอะทีนี้เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันดิบให้กลายเป็นปิโตรเลียมนะครับเราจะสามารถทำได้โดยการเพิ่มความร้อนให้กับมันก็คือเป็นการต้มตัวน้ำมันนั่นเองนะครับคือถ้าหากว่าน้ำมันดิบเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงกว่า 400 มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นปิโตรเลียมนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นสิ่งที่เราจะมาตามหากันในครั้งนี้แต่ว่าการเพิ่มความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวดวงนี้ สำหรับดาวดวงนี้นะครับจะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นจนถึงแบบระดับ 400 องศา และบวกกับว่าข้างใต้เนี่ยไม่มีเรื่องเกี่ยวกับแมกมากันด้วยเพราะฉะนั้นการต้มเนี่ยก็เลยจะทำได้ยากความจริงก็ทำได้นะแต่ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับผมว่าเราเน้นเกมเร็วดีกว่าก็คือจะเป็นการใช้ตัวเครื่องนั่นเองนะครับกับตัวเครื่องกลั่นน้ำมันสำหรับตัวเครื่องกลั่นน้ำมันนะครับก็คือตัวเครื่องที่เราสามารถนำน้ำมันดิบเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นปิโตรเลียมกันได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่อัตรา1ต่อ1นะครับคือจะเห็นว่ามันจะมีการเขียนว่าแบบน้ำมันดิบเนี่ยมันจะเข้าไป10กิโลกรัมต่อวินาทีแล้วก็จะปล่อยปิโตรเลียมออกมา5กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับหมายความว่าเราจะเสียน้ำมันดิบเนี่ย ไปประมาณสักครึ่งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นปิโตรเลียมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซธรรมชาติแทนนั่นเองนะครับคือถ้าหากว่าใช้เครื่องนี้เนี่ยมันทำง่ายทำเร็วแล้วก็ไม่ต้องดูแลเรื่องของความร้อนมากก็ได้รับเรื่องของปิโตรเลียมกันแล้วแต่ว่ามันจะมีการเสียไปบางส่วนแต่ถ้าหากว่าทำการต้มเนี่ยอัตราที่ได้มาก็คือมันจะเป็น1ต่อ1กันไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องการเน้นเร็วเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเครื่องกลั่นน้ำมันไปก่อนกันละกันนะครับทีนี้เราก็เริ่มจากทำการเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะครับตอนนี้ยังเคลียร์พื้นที่กันไม่เสร็จเลยนะเดี๋ยวทำการขุดเจาะโดยรอบแล้วก็เดี๋ยววางตัวเครื่องปั๊มของเหลวเนี่ยเพื่อที่จะสูบน้ำมันดิบเข้าไปที่ตัวเครื่องของเรากันต่อไปกันละกันนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวให้ดาวที่4เนี่ยค่อยๆทำการเคลียร์พื้นที่กันต่อไปเรื่อยๆก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ขอย้อนกลับมาสิ่งที่เราทำกันไปในครั้งที่แล้ว นั่นก็คือตัวบ่อพ่นกำมะถันเหลวนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิที่มาใส่กับตัวกำมะถันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มาเร็วอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับก็เลยจะขอทำการเพิ่มอะไรกันสักเล็กน้อยนะก็คือเดี๋ยวทำการเปลี่ยนพื้นข้างล่างตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นพื้นโลหะกันละกันนะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถนำความร้อนได้ดีคือด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของตัวกำมะถันนะครับมันอยู่เตี้ยลงมาบล็อกหนึ่งก็เลยทำให้เรื่องของตัวกำมะถันเนี่ยมันจะไม่มาชนกับตัวเครื่องพวกนี้มันจะรับเรื่องอุณหภูมิเนี่ยแค่บริเวณด้านบนที่แบบเป็นไอน้ำเท่านั้นแล้วก็ตัวไอน้ำเนี่ยก็ดันเป็นสสารที่ไม่ได้มีการโอนความร้อนเนี่ยเร็วขนาดนั้นนะครับคือการนำความร้อนเนี่ยแค่ 0.1 เองนะมันค่อนข้างจะช้านะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเร่งการนำความร้อนเนี่ยกันหน่อยกันละกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าทำการวางพื้นแบบแปะยาวไปเลยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่าอาจจะมีไอ้น้ำบางส่วนหลุดออกมาก็ได้เพราะใช้วิธีการแก้ก็คือทำการสร้างแบบนี้นะครับทำการวางหิน obsidian ข้างล่างตรงนี้ก็คือแบบเป็นตัวพื้นกันความร้อนแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการสร้างแบบเป็นแนวเฉียงนะครับก็คือถ้าหากว่าสร้างบล็อกข้างล่างตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนข้างบนตรงนี้ให้กลายเป็นแบบพื้นโลหะไปนะครับแล้วก็ทำทีละคู่แบบเฉียงๆเนี่ยต่อไปต่อไปกันอยู่เรื่อยๆโอ้กดผิด <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวให้คนงานเนี่ยมาสร้างบันไดเพื่อจะปีนขึ้นไปทำการก่อสร้างกันหน่อยกันละกันนะครับซึ่งวิธีการทำก็อย่างบอกไปนะครับว่าให้วางพื้นข้างล่างแก้ไขอันบนวางข้างล่างแก้อันบนแล้วก็ทำเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ไอ้น้ำเนี่ยหลุดออกมาจากห้องนี้นะครับทำการสร้างตัวพื้นโลหะแบบแนวเฉียงกันแล้วนะครับนี่เราจะสามารถทำการเปลี่ยนพื้นได้แบบในทันทีโดยที่เรื่องของตัวไอ้น้ำหรือของเหลวเนี่ยมันจะไม่หลุดออกมาประมาณนี้นะครับอาจจะงั้นก็แค่ทำการวางบล็อกข้างล่างตรงนี้ที่แบบเป็นพื้นกันความร้อนแล้วก็วางพื้นโลหะต่อกันไปเรื่อยๆจนถึงสุดปลายห้องกันเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือถามว่าใครทำตามเนี่ยจะแนะนำว่าให้นำตัวระบายของเหลวนะครับวางไว้เหนือตัวปล่องจะดีกว่านะครับคือตอนแรกคิดว่าเจ้าตัวเครื่อง Turboquatuner เนี่ยมันจะมีความร้อนที่สูงเกินไปก็เลยวางดักเอาไว้ตรงนี้แต่ความเป็นจริงแล้วเราควรน้ำใสเนี่ยหย่อนลงตัวบ่อตรงๆเลยจะดีกว่านะครับก็เป็นสิ่งที่ก็ค่อยๆแก้ไขกันไปกันละกันเนอะแต่ความจริงตอนเนี้ยผมก็มีอีกแบบหนึ่งที่สามารถใช้กับตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาแก้กันอีกทีหนึ่งในโอกาสหน้ากันละกันนะครับแต่ตอนนี้ขอทำการเปลี่ยนพื้นกันก่อน ทำการสร้างพื้นโลหะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้กำลังเล่นอะไรแบบบ้าๆบอกันอยู่นะครับ <laughs> ก็คือตรงนี้นะครับด้วยความที่ว่าด้านซ้ายของเราเนี่ยมันคือจุดที่เรามีการทำความเย็นใช่ไหมด้านขวาก็คือโซนที่จะเป็นห้องร้อนแต่ว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยก็มีกำมะถันหลอมอยู่แบบปริมาณมากมหาศาลกันเลยนะครับแล้วก็ตัวห้องเนี่ยมันก็ไม่ยอมเย็นจนถึงจุดที่ให้กำมะถันน่ะมันกลายเป็นไอเทมสักทีเพราะฉันก็เลยทำการวางประตูแบบ แก้เบื่อเล็กน้อยความจริงอันนี้อย่าทำตามนะครับ บอกก่อนว่าวิธีนี้อย่าทำตามนะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผมเฉยๆนะ ก็คือถ้าหากว่าทำการสับเปลี่ยนประตูปุ๊บ แล้วกับอุณหภูมิจาก2ฝั่งเนี่ยก็จะสามารถโอนหากันได้ แล้วก็ถามว่าด้านขวาเนี่ยเริ่มเย็นตัวลงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่องของตัวกำมะถันหลอมเนี่ยก็จะสามารถทำการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับสถานะของมันกันได้ แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเสียผลประโยชน์กันไปสักหน่อยเพราะว่าเราต้องนำความร้อนเนี่ยออกมากันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็บางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าไฟที่เราทำเรื่องกับตัวเครื่อง Thermo Aqua Tuner ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอีกทีนึงกันละกันนะ แต่ตอนนี้ก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับกำมะถันเนี่ยมาพอประมาณกันอยู่แล้วนะครับ ความจริงไม่พอประมาณหรอก ได้มา10ตันแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ได้กำมะถันมาประมาณสัก10ตันกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่ามีอาหารให้กับตัวสวิลลี่เนี่ยไปอีกสักพักใหญ่ๆกันเลยนะ อันนี้ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันนะครับ ใช่แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำคนงานจากดาวแรกนะครับส่งกลับไปที่ดาวที่2กันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยดาวหลักของเรานั้นก็ยังไม่ค่อยมีงานเยอะ แล้วก็ดาว2เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องทำการเคลียร์พื้นที่ด้านบน แล้วก็ต้องเตรียมตัวสลับการอะไรนะสูบแมกมาออกไป แล้วก็เตรียมตัวสร้างสถานีกันอยู่ด้วย เพื่อที่จะเตรียมตัวสลับขั้นต่อไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการส่งคนงานกันอยู่เรื่อยๆกันละกันนะ แล้วก็ทีนี้กลับไปดาวที่4ตอนนี้ดาวที่4นะครับข้างล่างก็มีการขุดเจาะไปประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมงั้นก็มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากตัวปั๊มของเหลว ซึ่งอันนี้มันจะมีความเสี่ยงกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับปั๊มของเหลวเนี่ยมันทนอุณหภูมิได้แค่ 75 องศา แล้วก็ตอนนี้ไม่มีแร่อะไรที่เพิ่มความร้อนกันได้เลยนะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าหากมันร้อนกว่า 75 ปุ๊บรับรองว่ามีความเสียหายกันแน่นอน แล้วก็ตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ร้อนถึงขั้นนั้นก็น่าจะพอจะใช้ได้ละมั้งอ่ะงั้นก็มาลุยกันเลยดีกว่า ก็เริ่มจากวางตัวปั๊มของเหลวที่บริเวณข้างล่างตรงนี้กันละกันนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันมีแบบเป็นช่องว่างอะไรอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ใช้วิธีการสร้างพื้นอ่ะถมขึ้นมาเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยมันขึ้นมาจากบริเวณช่องข้างล่างสุดประมาณนี้กันละกันนะครับ ว่าแต่ว่าทำไมมีต้นไม้มาโตแถวนี้เนี่ย <laughs> ต้นไม้มาโตแถวนี้ได้ยังไงเนี่ยทำการขุดเจาะไปให้หมดนะครับ แล้วเราก็เตรียมตัวสลับการอะไรนะสูบน้ำมันดิบกันดีกว่า โอเคทำการก่อสร้างขั้นแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะมีปั๊มของเหลวที่จะทำการสูบเรื่องเกี่ยวกับของเหลวต่างๆเนี่ยขึ้นมาที่บริเวณข้างบนตรงนี้ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเรามีของเหลวที่ค่อนข้างจะหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันดิบเอยน้ำเน่าน้ำใส ก็เลยจะเป็นต้องมีระบบที่เป็นการคัดแยกเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำซึ่งก็ขอใช้เทคนิคเดียวกับการคัดแยกก๊าซที่ดาวหลักของเรากันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้ ก็คือจะเป็นการใช้เทคนิคเรื่องเกี่ยวกับตัววาล์วท่อ แล้วก็มีการปล่อยตัวก๊าซเนี่ยออกมาในปริมาณแบบ 100 มิลลิกรัม แล้วก็แปลว่าจะสามารถทำการวนลูปกันได้ แล้วก็มันจะเหมือนกับเป็นระบบของตัวเกมที่จะสามารถทำการคัดแยกเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซกันได้นั่นเองนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนจากตัวก๊าซให้มาเป็นของเหลวแทนนะครับ ซึ่งเปิดมาเนี่ยก็คือมีการวางตัวสะพานข้ามท่อของเหลวแบบนี้ แล้วก็จะเห็นว่าบริเวณบล็อกข้างบนตรงนี้นะครับจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันดิบกันอยู่แล้ว แล้วก็วาล์วท่อน้ำตรงนี้ก็มีการตั้งค่าว่าให้มีการนำตัวน้ำเนี่ยวนอยู่ที่ 0.1 เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็แค่ทำการเชื่อมท่อน้ำเนี่ยให้มันวนในลักษณะแบบเป็นตัว U แบบนี้เพื่อที่จะให้ตัวน้ำมันดิบเนี่ยมีการวนลูปกันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจากนั้นก็แค่ทำการลำเลียงน้ำมันดิบเนี่ยมาตามทางแล้วก็เข้าบนตรงนี้นะครับทำการเชื่อมต่อกับตรงช่องสีขาวนะเพื่อที่จะนำน้ำมันดิบส่วนเกินเนี่ยไหลเข้ามาที่บริเวณข้างบนตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ได้มีการวางตัวถังพักของเหลวเนี่ยในการเก็บตัวน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จากนั้นถ้าหากว่ามันเริ่มมีการสูบน้ำชนิดอื่นเข้ามาก็แค่ทำการต่อท่อยาวตรงมาแบบนี้แล้วก็ทำการคัดแยกกันต่อไปเหมือนเดิมกันเลยนะครับทีนี้น้ำมันดิบก็จะมาอยู่ที่บริเวณข้างบนแล้วใช่ไหมเราก็นำตัวน้ำมันดิบพวกนี้มาเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวปิโตรเลียมกันนะครับมาดูที่ตัวระบบแปรรูปแล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องกลั่นน้ำมัน สำหรับตัวเครื่องกลั่นน้ำมันก็คือต้องใช้โลหะบริสุทธิ์200กิโลกรัมในการสร้างแล้วก็มีระดับอุณหภูมิเนี่ยร้อนเกินอยู่ที่75องศานะครับหมายความว่าถ้าหากใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสพังได้เหมือนกับตัวปั๊มของเหลวตอนนี้ปั๊มของเหลวนะครับก็ได้เจอกับตัวน้ำชนิดอื่นเข้ามาก็คือจะเป็นน้ำเน่านะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อท่อตรงยาวมาแบบนี้ จากนั้นตัวน้ำเน่าก็จะกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็ทำการสั่งแบบว่าให้มันวนลูปที่วาล์วท่อน้ำข้างบนตรงนี้นะครับให้มันวนลูปกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำการเชื่อมต่อท่อบนแบบนี้มาก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะก็คือจะเป็นการคัดแยกตัวน้ำเนี่ยแยกออกต่างหากจากกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นน้ำใสใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวรอให้น้ำใสเข้ามาก่อนกันละกันแล้วก็ในระหว่างนี้มาทำตรงนี้กันต่อนะครับก็คือเมื่อเรามีตัวเครื่องกลั่นน้ำมันแล้วปุ๊บเราก็แค่ทำการต่อตัวท่อน้ำตรงนี้นะครับเชื่อมต่อตรงๆเลยไหม เชื่อมต่อตรงๆไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าใช้งานแค่แบบชั่วคราวชั่วคราวอยู่แล้วละเนอะแล้วก็ทีนี้บริเวณข้างบนนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการวางถังหรือว่า วางชั้นเดียวกันดี เดี๋ยววางชั้นเดียวกันไปเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอวางเครื่องอีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะแล้วก็ถัดมาก็คือทำการวางตัว ถังเพื่อที่จะเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวปิโตรเลียมของเรานะครับซึ่งเครื่องกลั่นน้ำมันเนี่ยมันจะสามารถรับน้ำมันดิบได้10กิโลกรัมงั้นเหรอ อ๋อโอเคถ้าหากว่า10กิโลกรัมไม่สร้าง <laughs> ถ้าหากว่า10กิโลกรัมไม่สร้างเลยนะครับคือเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะคือตัวเครื่องกลั่นน้ำมันดิบนะครับจะต้องส่งน้ำมันดิบเนี่ยเข้าไป10กิโลกรัมต่อวินาทีซึ่งท่อน้ำ1ท่อมันลำเลียงน้ำได้เต็มที่คือ10กิโลกรัมนะครับหมายความว่า1ท่อเนี่ยต่อ1เครื่องไปเลยนะหมายความว่าด้านขวาตรงนี้เดี๋ยวก็จะวางเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวถังพักไปกันละกันนะครับจากนั้นก็แค่ทำการต่อท่อน้ำจากท่อสีเขียวตรงเครื่องนี้ให้มาเชื่อมกับสีขาวด้านบนเท่านี้ก็สามารถทำการเก็บปิโตรเลียมเนี่ยกลับไปบ้านกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราให้คนงานเนี่ยทำการก่อสร้างกันก่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งที่อะไรนะไม่ใช่การก่อสร้างเนี่ยเดี๋ยวมาทำการขุดเจาะตัวพื้นเพื่อจะให้ตัวน้ำไหลลงมาแล้วก็สลับด้านซ้ายโอ้ยเกมเซฟ <laughs> สำหรับด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจะยังมีน้ำเหลืออยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมก็เลยทำการขุดเจาะมันไปทั้งหมดก่อนแล้วก็ทำการวางพื้นกันละกันนะครับก็คือทำแบบนี้เลยนะก็คือวางพื้นจากข้างล่างขึ้นมาทีละแถวขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อดันให้ตัวน้ำเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยต้องให้มันสูงกว่านี้นิดนึงเพื่อดันน้ำเนี่ยมาทางขวาให้ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคทำการเชื่อมต่อไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานตัวเครื่องกลั่นน้ำมันกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเร่งงานให้สุดขึ้นมาสักนิดนึงนะตอนนี้จะเห็นว่ามีคนงานเนี่ยมาใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ คือมันเป็นเครื่องที่ต้องมีคนงานมาใช้งานกันด้วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเลียมเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะออกมาปริมาณ 5 กิโลกรัมนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซจะเห็นว่ามันก็จะมีการปล่อยก๊าซออกมากันด้วย ก็คือเป็นตัวก๊าซสีส้มที่เป็นก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็คือเวลาปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะลอยออกมาแบบตรงๆกันเลยนะ ก็คือไม่มีการผ่านในเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อก๊าซอะไรกันเลยนะครับเท่านี้เราก็สามารถทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมกันได้แล้ว โอ้ยอย่างนาน <laughs> นานตรงก่อสร้างเนี่ยเพราะว่าดาวตรงนี้เนี่ยเรามากันแค่ 4 คนเท่านั้นเองนะครับ คือความจริงเราจะดีไซน์ตัวห้องนักบินแบบว่าไม่ต้องใช้เป็นตัวเตียงแบบอะไรนะ เตียงพลาสติกก็ได้ คือแต่เป็นเตียงปกติ แล้วก็เน้นเรื่องกับกำลังใจจากทางส่วนอื่นเนี่ยก็สามารถนำคนมาเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปออกแบบในจรวดลำต่อไปกันละกันเนอะตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้สารพันเนี่ยทำการทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยออกมากันแบบเยอะๆกันเลยนะครับ จะได้เอาส่งกลับไปบ้านแล้วก็จะนำไปใช้กันต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอปล่อยเวลาให้แบบว่าอะไรนะ คนงานเนี่ยค่อยๆทำการเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวพื้นที่ แล้วก็ทำเรื่องของปิโตรเลียมกันไปด้วยเลยกันละกันนะครับ งั้นก็ขอทำการ time skip ไปเลยกันละกันนะ หลายวันผ่านไปตอนนี้ก็ได้สูตรน้ำมันโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นปิโตรเลียมกันแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าได้ปิโตรเลียมแบบเต็มถังแค่ถังเดียว <laughs> เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการผลิตน้ำมันอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็น้ำโดยส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำใสนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำใส วนลูปเฉยเลย เพราะว่าถังเต็มทุกถัง <laughs> นี่ขนาดมีการขยายถังเพิ่มเติมมากันแล้วนะครับ รู้สึกว่าแค่นี้เนี่ยสงสัยคงยังไม่พอคงต้องเพิ่มทิ้งท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะครับ อาจทำการต่อตัวถังเพิ่มเติมแบบนี้แบบเยอะๆไปเลยกันละกันนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องมาบ่นว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มวนกันแล้วนะครับทีนี้ก่อนเราจะกลับกันเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำการทุบเจ้าตัวถังนี้ทิ้งกันซะหน่อยนะครับ ก็คือในครั้งนี้เนี่ยผมต้องการนำปิโตรเลียมกลับไปที่ดาวหลักนะครับ ก็คือใช้วิธีการทุบทิ้งแบบนี้ แล้วก็สั่งให้คนงานเนี่ยนำตัวปิโตรเลียมเก็บเข้ามาในตัวจรวดแล้วก็อะไรนะทำการเก็บส่งกลับไปที่บ้านนั่นเองนะครับทำการสั่งรื้อถอน และเราก็จะได้ตัวถังปิโตรเลียมมาปริมาณ 5 ตันกันเลยนะครับ เราก็แค่ทำการสั่งย้ายไป แล้วก็เข้ามาที่ตัวจรวดของเราแบบนี้กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยววางไว้ด้านหน้าเลยก็แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องขนแบบว่าลึกจนเกินไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้คนงานเนี่ยค่อยๆทยอยนำน้ำมันปิโตรเลียมตรงนี้ ส่งกลับมาในจรวดแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ซึ่งสาเหตุที่ต้องการตัวปิโตรเลียมกลับมาบ้านนะครับ นั่นก็คือเป็นการทำของช่วง late game มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า super coolant นั่นเองนะครับ เป็นสารหล่อเย็นที่ดีที่สุดในเกม แล้วก็การสร้างเนี่ยต้องใช้ฟูลารีนกับทอง ซึ่ง2อันนี้เนี่ยเราก็ไปฟาร์มกันมาอยู่นะครับ ก็คือเจ้าจรวดลำนี้ ซึ่งจรวดลำนี้นะครับคือจรวดที่เราเดินทางไปที่ตัวดาวเคราะห์น้อยทองทั้ง2ดวงนี้แบบสลับไปสลับมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีการฟาร์มทั้งทอง แล้วก็ฟาร์มทั้งฟูลารีนกันอยู่ด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับเราแค่ทำการสั่งเคลียร์ของแบบนี้เราก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวผง regolith หินตะกอนคาร์บอนฟูลารีนแล้วก็ทองกลับมาแบบนี้นั่นเองนะครับก็แค่นำตัวของพวกเนี้ยมาทำการ craft เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสาร supercoolant กันได้ แต่ว่าคงได้ทำกันในครั้งหน้านะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่พร้อมกันนะแล้วก็สลับ artifact ก็ทำการสั่งปลดออกมา แล้วก็สั่งย้ายกลับมาที่ในถังของเราแบบเดิมกันได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดาวที่ 4 ก็คือจรวดลำที่2เนี่ยทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จากนั้นน่ะก็จะนำกลับมาบ้านเพื่อที่จะทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสาร supercoolant ในครั้งต่อไปกันละกันนะครับ ซึ่งสำหรับการทำ supercoolant 1ครั้งเนี่ยต้องใช้ปิโตรเลียม 49.5 กิโลกรัมต่อครั้ง แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปิโตรเลียมครับ คือปิโตรเลียมอ่ะเราเอากลับมา 5 ตันยังไงมันก็มีปริมาณที่เยอะมากๆ แต่ปัญหาคืออันนี้ปัญหามันอยู่ที่ตัวฟูลารีนนะครับ คือฟูลารีนเนี่ยต้องใช้ 1,000 กรัม ก็คือ 1 กิโลในการทำ supercoolant 1ครั้ง และตอนนี้เรามีทั้งหมด 11 ตันงั้นเหรอ 11 ตันงั้นเหรอ แสดงว่าน่าทำได้พอประมาณอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวก็มาทำกันในครั้งหน้ากันละกันสำหรับตัวสาร supercoolant นะครับ แล้วก็ทีนี้ก่อนจะจบ part นี้กันเดี๋ยวขอแวบกลับมาดูดาวที่ 2 กันหน่อย สำหรับดาวที่ 2 ตอนนี้นะครับ ได้เกิดปัญหาที่ว่ากำมะถันล้น <laughs> อันนี้ผมลืมคิดไปอย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้เจ้ากำมะถันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งที่ ค่อนข้างจะต่ำกว่าไอน้ำที่เราทำการปั่นได้ คือไอน้ำนะครับมันต้องการอุณหภูมิ 125 ขึ้น แต่กำมะถันเนี่ยต้องต่ำกว่า 115 ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบว่าย้อนแย้งกันพอสมควรก็เลยเป็นการออกแบบที่เอาตามตรงนะ ไม่ค่อย work กันเลยนะครับ ความจริงเล่นอะไรนะ วางตัวเครื่องสูบของเหลวแล้วก็ส่งไปปรับอุณหภูมิยังจะง่ายสักกว่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการ ทำการก่อสร้างแบบนี้มา แล้วก็มีการวางพื้นโลหะเนี่ยไว้ในข้างล่างวางประตูเอาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะนำอุณหภูมิจากข้างบนข้างตรงนี้ที่แบบเป็นความเย็นเนี่ยส่งเข้ามาที่พื้นกันได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แค่ทำการสั่งรื้อถอนตรงช่องนี้ทิ้งกันได้เลยนะครับ เพื่อให้ตัวกำมะถันหลอมกำมะถันเหลวเนี่ยมันตกลงมาข้างล่าง จะได้มีการเปลี่ยนสถานะกันไปเลยแบบตรงๆอย่างนี้กันเลยนะครับคนงานครับช่วยมาทำการรื้อถอนหน่อย ทำการรื้อถอนเรียบร้อยในจังหวะนี้นะครับ ตัวกำมะถันหลอมที่อยู่เต็มห้องเลยเนี่ย มันก็จะไหลออกมาที่ตรงบริบล็อกนี้ ส่วนตัวไอ้น้ำก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าหากว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบ เย็นจนเกินไป เรื่องเกี่ยวกับกำมะถันหลอมก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ก็เลยทำเหมือนกับว่ามันจะเป็นจุดที่เป็นการบล็อกในเรื่องของตัวไอ้น้ำนั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้คาไปออกมาก่อน แล้วก็ทำการปิดซิปประตู เท่านี้ก็สามารถทำการเชื่อมเรื่องเกี่ยวกับข้างบนกับข้างล่างกันได้แล้วก็คือเป็นการนำความเย็นจากด้านซ้ายเนี่ยส่งตรงลงมาถึงข้างล่างนั่นเองนะครับตอนนี้จะเห็นว่ากำมะถันหลายหลายอันเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นไอเทมเริ่มกลายเป็นของแข็งกันแล้วนะครับก็ขอใช้วิธีนี้ในการเคลียร์แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนกันละกันนะเดี๋ยวในครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแบบว่าวางแบบเป็นเครื่องสูบแล้วก็อย่างหนึ่งคือสาเหตุที่ยังไม่ได้วางตัวเครื่องสูบเนี่ยนะก็เพราะว่าผมต้องการตัวสาร supercoolant ก่อนนั่นเองนะครับคือตัวสาร supercoolant เนี่ยเอาตามตรงนะมันเป็นอะไรที่ปรับความเย็นได้แบบอะไรนะค่อนข้างจะสบายแล้วก็นำความร้อนนำความเย็นเนี่ยได้ค่อนข้างจะเร็วก็เลยจะคิดว่าเรารอสาร supercoolant ก่อนกันละกันก็เลยทำการออกแบบแบบเนี้ยในครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า มันเยอะเกินไป <laughs> กำมะถันมันเยอะกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากเลยนะครับที่แกปล่อยเท่าไหร่เนี่ย ปล่อยมา 1.4 กิโลต่อวินาทีโดยเฉลี่ย ไม่แปลกเลยเยอะขนาดเนี้ย <laughs> เปิด gameplay ไว้ตั้งนานเรียกได้ว่ามีกำมะถันเต็มไปหมดกันเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าตัวกำมะถันหลอมเนี่ยมันจะมาขวางตัวบล็อกนี้เลยทำให้ไอ้น้ำข้างบนน่ะมันไม่ส่งลงมาข้างล่างนะครับก็เป็นวิธีที่ พอจะแก้ปัญหาได้ ละมั้ง <laughs> ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของผมแบบนี้ไปก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขแบบดีๆกันทีนึงกันละกันนะตอนนี้เรากลับมาดูดาวที่4กันหน่อยสิ ตอนนี้ดาวที่4นะครับทำการก่อสร้างด้านขวาเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มมีการแยกตัวน้ำกันต่อไปเหมือนเดิมเลยนะครับตัวปิโตรเลียมก็ เอ๊ะ อ้าวขนเสร็จแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวขนเสร็จซะเร็วเลยยังไม่ได้ทำอย่างอื่นกันเลยก็คือก่อนที่จะไปนะครับผมกะว่าจะมาเล่นตัวอะไรนะพวกรูนซ่าประหพังกันซะหน่อยนะครับอย่างเช่นด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะมีการต่อวงจรที่แบบว่าเป็นการสั่งเปิดสวิตช์เจ้าตัวด่านตรวจดูปกันได้ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่จำเป็นต้องไปเล่นก็ได้นะครับถือว่าถ้าต้องการจะเล่นก็ไหนเดี๋ยวขอดูวงจรหน่อยสิก็คือต้องการให้ทุกอย่างเป็นสีเขียวใช่ไหมก็แค่ปรับทุกอันให้เป็นสีเขียวก็จบกันแล้วนะครับทีนี้ก็สามารถสั่งเปิดใช้งานกันได้แล้วง่ายดีแฮะ <laughs> แล้วก็เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับมันคือตัวเครื่อง Neural Vaccinator อ่านยากจังเลย <laughs> เจ้าเครื่องนี้นะครับมันคือเครื่องที่มันจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสารพันได้แบบสุ่มๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวรื้อถอนกำแพงตรงนี้ทิ้งไปเลยก็เลยจะได้แบบสามารถเข้าไปข้างในกันได้นะครับแล้วก็สำหรับด้านขวา ที่ว่าก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นตัววงจรที่มันจะมาเชื่อมกับตัวประตูนิรภัยก็คือจะไม่สามารถทำการเข้าได้แล้วก็วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับก็คือทำการดูที่วงจรใช่ไหมเราต้องการให้เส้นนี้มันกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ดูย้อนกลับมาครับที่ต้องการเป็นสีเขียวตรงนี้สีเขียวแล้วใช่ไหมตรงนี้ต้องการเขียวเขียวต้องการเส้นตรงนี้แล้วก็ด้านบนอีก2เส้นเท่านี้ก็สามารถเปิดประตูกันได้แล้วนะครับเมื่อเปิดสวิตช์ทำไงครับก็แค่รื้อถอนมันทั้งหมดเลย <laughs> มันเป็นวงจรที่ตั้งมาให้ตั้งแต่เริ่มนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายก็สามารถทำการรื้อถอนทิ้งกันไปได้เลยนะครับทีนี้เมื่อมีตัวตรงนี้เปิดทางแล้วใช่ไหมก็คือมีตัว neural อยู่นะครับซึ่งทีนี้เราต้องการให้สัมพันธ์สักคนหนึ่งเนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งจะเอาใครดี เอาเป็นแคทเธอรีนากันละกันนะครับเป็นน้องใหม่กันเลยนะแคทเธอรีนามานั่งที่เก้าอี้อันนี้กันหน่อยเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับความสามารถนะครับ เข้ามานั่งตัวเครื่องแล้วก็ทำการช็อตไฟฟ้า แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการขึ้นสัญลักษณ์ว่า พร้อมสำหรับการกระตุ้นเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับก็คือสามารถทำการกดเสร็จสิ้นกันได้คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเมื่อสั่งใช้งานไปแล้วต้องมากดเองนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้ยาวๆนะก็ทำการกดปุ่มเสร็จสิ้น นี่ครับผมทดา กระบวนการ Neural Vaccination เสร็จสิ้นสมองของแคทเธอรีนายังคงสั่นอยู่เลยไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนแคทเธอรีนาได้รับลักษณะติดตัวเพิ่มเติมคือล่ำได้ความล่ำมานะครับดูคนนี้มีกล้ามอะไรนะขึ้นบนกล้ามเนื้อแข็งแกร่งบวก10 <laughs> ก็จัดว่าได้ของดีเหมือนกันนะครับถ้าหากถามว่าแข็งแกร่งมันคืออะไรมันคือเรื่องเกี่ยวกับนี่ครับก็คือมันจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะปริมาณการถือที่ขนส่งได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีการเพิ่มความเร็วในการดูแลฐานกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าถือของได้แบบเป็นกิโลเป็นเกือบตันกันเลยทีเดียวนะสำหรับสารพันคนนี้นะครับแล้วก็เมื่อใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้เสร็จแล้วมันก็จะฝ่อสมองจะฝ่อลงไปแล้วก็จำเป็นต้องมีการ recharge นะครับซึ่งการ recharge เนี่ยเราต้องหาตัว item ที่ได้รับจากในอวกาศมาแล้วก็เอามาใส่แทนที่นั่นเองนะครับที่จะสามารถใช้งานซ้ำเจ้าตัวเครื่องนี้กันได้นะอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเจ้าตัวเครื่องสมองอันนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ได้ทำการสั่งรื้อถอนไปทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เจ้านี้ครับจำกันได้ไหมเอ่ยเจ้าตัวหุ่นยนต์โลเวอร์ที่เราปล่อยมาตั้งแต่ตอนแรกตอนนู้นกันเลยนะครับเรียกได้ว่ามันนอนมาแบบเป็นปีแล้วอ่ะ <laughs> เราก็ทำการสั่งรื้อถอนมันกันเลยนะครับคือหุ่นยนต์พวกเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่เราจะไม่สามารถชาร์จกลับมาได้ในตอนนี้ก็คือต้องทำการทุบทิ้งแล้วก็ต้องสร้างใหม่เท่านั้นนะครับทำการรื้อถอนไปแล้วก็แน่นอนว่าเจ้าตัวกระสุนของมันก็ทำการสั่งรื้อถอนกันด้วยนะครับผมวางทิ้งไว้สักตั้งนานเลยนี่ก็จะเป็นการเล่นของดาวดวงนี้โอ้เดี๋ยวก่อนเหลือห้องนึงนี่นาลืมไปเลยก็คือจะเป็นห้องที่มันจะเป็นจุดดำตรงนี้นะครับเราก็สามารถให้คนงานเนี่ยเข้ามาทำการสแกนลายนิ้วมือกันได้ ทำการสแกนเปิดห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เจอกับเครื่องสมองอีกหนึ่งเครื่องเอ้าซะงั้น <laughs> เจอ2เครื่องกันเลยทีเดียวนะครับอาจทำการสั่งให้เดินทางตรงนี้หน่อยนะครับคือตรงไหนที่เห็นเป็นจุดดำๆเนี่ยก็ให้คนงานนะครับเดินเข้ามาตรงบริเวณส่วนนั้นก็จะสามารถทำการเปิดโซนกันได้แบบนี้นะครับแล้วข้างล่างไม่เปิดละเพื่อน <laughs> ครั้งนี้ไม่เปิดกันด้วยนะครับแล้วก็ตอนช่วงหลังมาเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วว่ามันมีสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญอยู่ตัวหนึ่งกันด้วยนะครับมันคือสิ่งมีชีวิตที่จะเห็นว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของแบบโลโก้สีเขียวซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อปอดสลามนั่นเองนะครับก็เหมือนกับตรงนี้กันเลยนะคือตรงนี้มีการ spawn slime มาแต่เริ่มแล้วก็เป็นสลามที่มีเชื้อปอดสลามกันด้วยนะครับก็คือตอนเนี้ยผมยังไม่ได้มีการขุดมานะเพราะว่าถ้าขุดมาเนี่ยมีการแพร่กระจายของตัวเชื้อกันแน่นอนนะครับก็เลยยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะทีนี้กลับมาห้องนี้ก่อนสำหรับห้องนี้นะครับก็เดี๋ยว ลงไปฆ่ามันเลยไหมเพราะถ้ากำจัดทิ้งตอนแต่ตอนนี้ก็น่าจะ work นะครับทำการสั่งรื้อถอนเดี๋ยวคาทาริน่าอย่าเพิ่งเดินไปไหน <laughs> อย่าเพิ่งเดินไปไหนทำการรื้อถอนกันก่อน จากนั้นก็สั่งให้เขาเดินลงมาข้างล่างนะครับอยากเห็นหน้าตามหน่อยสิ นี่ครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับตัวสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าม็อบนะครับซึ่งตัวม็อบเนี่ยนับเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันไม่ได้มีการขยายพันธุ์แล้วก็เป็นอมตะด้วย <laughs> คือถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นน่ะมันจะมีอายุไขแต่ตัวนี้ไม่มีอายุไขกันเลยนะครับอยู่ในช่วงอุณหภูมิที่จัดว่าค่อนข้างจะสูงแล้วก็จะมีการปล่อยออกซิเจนเน่าที่มีการแพร่เชื้อออกมานั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ โจมตีเลย <laughs> ทำการสั่งโจมตีไปเลยกันละกันนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้แบบมันมาแพร่ในดาวดวงนี้แล้วเนอะอาจทำการสั่งโจมตีทิ้งกันไปได้เลยนะครับอันนี้จึงถือว่าโชคดีนะที่เรื่องเกี่ยวกับเจ้าตัวเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณข้างล่างตรงนี้เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนมีการเขียนว่ามีการปล่อยออกซิเจนเน่าออกมาตกใจนะว่ามีเชื้อ <laughs> ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่ที่บริเวณข้างบนน่ะรับรองว่าได้เกิดปัญหาที่แบบตัวเชื้อเนี่ยมันหลุดออกมากันแน่นอนก็เลยจะเป็นต้องรีบทำการกำจัดมันทิ้งไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำการกดสำรวจได้แล้วก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัว item มาแต่ความจริงตัวคลังข้อมูลก็ไม่จะเป็นอะไรกับสำหรับกับเรากันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการวิจัยไปจนครบแล้วนะแล้วก็สำหรับเครื่องสมองเครื่องนี้เอาไงดี เอาไงดีเนาะ เดี๋ยวให้ นิโคล่ามากันละกันนะครับเดี๋ยวทำการแบบกระจายคนกันหน่อยกันละกันนะความจริงเราก็สามารถให้สารพันคนเดิมเนี่ยใช้งานเครื่องเนี่ยไปรัวๆเพื่อแบบให้เขากลายเป็นแบบ superhuman ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปหาของแล้วก็ลองมาทำแบบ superhuman กันสัก part หนึ่งดูกันละกันเนอะอันนี้ก็ขอติดไว้ก่อนกันละกันนะครับแต่ตอนนี้นิโคล่าไปไหนเนี่ย นิโคล่าเดินทางมาสักทีหนึ่งใช้งานตัวเครื่องสมองนะครับแล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้น เท่านี้ก็ได้รับความสามารถมาซึ่งความสามารถก็คือล่าเริงแจ่มใส ดูคนนี้มีจิตใจหนักแน่นความเครียดลบ 20% ต่อ cycle โอ้เป็นเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือด้วยความที่ว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยติดตัวไปอย่างถาวรนะคือมันจะไม่ใช่เอฟเฟกต์แบบว่าชั่วคราวแค่ครั้งเดียวมันจะอยู่แบบถาวรกันไปเลยก็เลยทำให้คนเนี่ยจะมีเรื่องกับการลดค่าความเครียดลงไปที่เยอะมากๆในแต่ละวันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบอะไรนะต่อให้งานหนักล้นเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพแบบสบายๆกันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น การเล่นเจ้าตัวเครื่อง Neural Vaccinator นะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาไอเทมมาใช้งานกันอีกรอบหนึ่งกันละกันนะตอนนี้ก็ถือว่าเคลียร์ไปเรื่องเกี่ยวกับดาวตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับทำการตั้งค่าที่โจทย์ของเรา แล้วก็กลับมาที่ดาวหลักของเราข้างล่าง <laughs> เกือบคลิกดาวผิด <laughs> ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อจะกลับบ้านนะ แล้วก็จะได้นำปิโตรเลียมเนี่ยไปส่งให้กับดาวแรกเพื่อจะทำเป็นสาร supercoolant ต่อไปใน part หน้านะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลย โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน